ก่อนที่จะมีการเปิดตัวในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย Toyota ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ All New Tundra Generation ใหม่ ออกมาเรียกน้ำย่อยเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่ได้เผยโฉมภาพทั้งคัน ทั้งภายในและภายนอกไปก่อนหน้านี้แล้ว เรียกว่าไม่มีให้ลุ้นในเรื่องรูปโฉม เพียงแต่การเปิดตัว เราจะได้เห็นหน้าตาของรถรุ่นนี้มากขึ้น รวมถึงคุณสมบัติทางด้านเทคนิค ส่วนราคาจำหน่าย สิงห์รถกระบะชาวอเมริกัน ต้องไปลุ้นกันต่ออีกทีว่า จะมีการประกาศออกมาในการเปิดตัวครั้งนี้หรือไม่ และแม้ว่ารถกระบะรุ่นนี้ คนไทยไม่มีลุ้นได้ขับ แต่สิ่งที่ทำให้เราพอจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ ก็คือภาษาการออกแบบใหม่ของรถกระบะจากโตโยต้าว่าในอนาคต บริษัทจะนำเอารูปแบบดีไซน์ในลักษณะเดียวกันนี้ ไปใช้กับ All New Toyota Hilux ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้า Toyota ใช้เส้นสายที่ใกล้เคียงกันกับ Tundra โฉมใหม่ All New Hilux ก็จะมีหน้าตาที่ไม่แตกต่างไปจาก MG Extender โฉมใหม่เท่าใดนัก พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ